สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาเลาะหรือชื่อใหม่ปัจจุบันนี้ก็คือ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆนะจ๊ะมื้อนี้ Daeng รัศมีสิพาไปเบิง ดอกงวงช้างค่ะว่า เป็นจังไดต้นงวงช้างซึ่งแดงก็เป็นผู้เอามาปลูกไว้อยู่บ้านนะคะช่วงนี้ออกดอกจ้ะเฮาไปเบิ่งกันนะคะเพื่อเฮามีโชคมีลาภนำกันนะคะในวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะจ๊ะซึ่งครั้งก่อนนั่นก็มีออกอยู่ นะคะช่วงนั้นมันออกมาหกดอกกับแปดดอกอย่าลืมว่าในช่วงวันที่มันออกศูนย์แปดกับศูนย์หกนะจ้าว่าเป็นจังไดงวดนี้เฮาไปเบิ่งกันจ้า สวัสดีค่ะ สาวพลเจริญพาเลาะค่ะ มื้อนี้พามา เบิ่งนะคะ ดอกงวงช้างต้นงวงช้างค่ะ ไม้มงคลนะคะปลูกไว้สองกระถางนะคะ มีสองกระถางค่ะแต่ว่าตอนนี้ออกดอกสวยงามมาก เบิ่งค่ะ เคยเห็นบ่คะพี่น้องคะ งามงาม ดอกของเพิ่นออกหลายค่ะ ถึงฤดูออกดอก เฮามานับต้นเฮามานับดอกกันดีวะคะเพราะไม่นับต้นนะคะนับดอกนะจ๊ะ กระถางหน่อยนี่มีกระจักดอกนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กระถางนี้มีเจ็ดดอกจ้ะ กระถางนี้มีเจ็ดดอกขนับเอา เจ็ดค่ะเจ็ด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 ดอกอ่ะเอามานับกระถางใหญ่นี่มึงดูค่ะ กระถางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดอันเล็กๆอันเล็กๆนี่แปด แล้วก็ เก้าจ้ะเก้า เก้าดอก กระถางหนึ่งมีอยู่ เจ็ดกระถางนี้มีอยู่แปดนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ ก้านบ่ใหญ่ค่ะ เป็นพันธุ์ก้านน้อยๆนะคะ หอมหิวกันมาจากนู่นเลยค่ะกาฬสินธุ์เลยจ้ะ สวยงามนะคะ ผู้ใดต้องการอยากจะเอาไปเพาะพันธุ์ก็ได้เด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านสาวพรเจริญพาเลาะนี่แหละค่ะ ใครอยากได้ เป็นพืชมงคลนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามเกินห้ามใจ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงจ้า เบิ่งแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าเด้อจังใดก็ได้พิเคราะห์พิจารณาเอานะคะใน คลิปนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ Daeng รัศมีวิถีบ้านๆในเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ